จากกรณีที่มีประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาออกมาเปิดเผยว่าพริกขี้หนูในตลาดสดมีราคาแพงขึ้น เนื่องจากช่วงปลายปีที่ผ่านมา ภาคใต้ของประเทศไทยประสบอุทกภัย ทำให้เกษตรกรไม่สามารถปลูกพริกส่งขายได้ จึงกระทบกับราคาพริกขี้หนูในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะราคาพริกขี้หนูในพื้นที่อำเภอพิมาย มีราคาพุ่งสูงถึงเม็ดละ หนึ่ง บาทล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บ้านท่าหลวง ตำบลท่าหลวง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา และได้สอบถามนายปรีชาบัวระบัตร พ่อค้าร้านขายของชำรายหนึ่ง เล่าว่า ตนเองไปรับซื้อพริกแดงมาจากตลาดสดพิมายเมืองใหม่ ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท โดยนำพริกแดงมาแบ่งชั่งใส่ถุงขาย ถุงละครึ่งขีดหรือ ห้าสิบ กรัม จะได้พริกแดง หก เม็ด ขายในราคา ห้า บาท เนื่องจากพริกแดงมีราคาสูงขึ้นโดยเฉพาะพริกสายพันธุ์ซุปเปอร์ฮอต มีขนาดเม็ดใหญ่ แต่ถ้าเป็นพริกแดงขนาดเม็ดเล็กๆ เมื่อชั่งน้ำหนักครึ่งขีดจะได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า เม็ด แต่ขายในราคา ห้า บาทเท่ากัน ซึ่งบางครั้งตนซื้อพริกแดงมาในราคาที่แพงอยู่แล้ว เมื่อมาแบ่งชั่งขายเป็นขีดทำให้ขาดทุน จึงจำเป็นต้องไปหาซื้อพริกแดงที่พ่อค้าในตลาดมัดใส่ถุงขาย
แพง
อืม
ปีนี้ถือว่าพริกแพงมากเลย คนคนซื้อบางคนมาหยิบ <laughs> วางคืน ห้าบาท
อืม
ถ้าตำส้มแต่คนกินเผ็ดหน่อยนึงนี่ห้าบาทนี่ไม่เผ็ดหรอก มันมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันมาหลายต่อหลายทอด คนที่มาถึงเรา
อืม
คนที่มาถึงเราคนที่ว่าขายต่อไปให้ผู้บริโภค ผู้บริโภคมันก็ได้กินของแพงเลย
อืม
คือพริกมันมากิโลหนึ่งเกือบสองร้อยแล้วอยากให้ควบคุมราคาพริกมั่งมันมันแพงเกินไป อย่างพวกประชาชนพวก ผู้บริโภคมันก็ เดี๋ยวนี้มันก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
ขณะที่ในพื้นที่ย่านการค้าตลาดบางลำพู เขตเทศบาลนครขอนแก่น ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้า ต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ตั้งแต่ขายพริกมา ราคาพริกไม่เคยแพง และแพงยาวนานขนาดนี้ ซึ่งขณะนี้เป็นเวลานานกว่า สอง เดือนแล้ว ราคาพริกยังคงไม่มีทีท่าว่าราคาจะลดลง เช่นเดียวกับนายไมตรีลือเทพ พ่อค้าขายผักตลาดบางลำพูก็ได้กล่าวว่าตั้งแต่ขายมาปีนี้พริกมีราคาแพงและแพงยาวนานที่สุดเท่าที่เคยขายมา เดิมปกติราคาพริกแดงจินดาอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท วันนี้ขยับราคาขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ สองร้อย บาท พริกขี้หนูสวนปกติราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท นายไมตรีกล่าวต่ออีกว่าราคาพริกที่แพงแบบนี้แพงขึ้นมานานกว่าสองเดือนแล้วยังไม่มีทีท่าว่าราคาจะลดลงถ้าเอาไปชั่งกิโลขายลองนับเม็ดดูตกเกือบเม็ดละหนึ่งบาททำให้ลูกค้าประจำที่เคยมาสั่งพริกนำไปประกอบอาหารก็บ่นว่าช่วงนี้พริกแพงแต่ก็จำเป็นต้องซื้อโดยเฉพาะแม่ค้าส้มตำเพราะไม่สามารถหาสิ่งที่จะมาแทนความเผ็ดของพริกได้ด้านแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งและส้มตำในตลาดโต้รุ่งร่วมจิตในเขตพื้นที่เทศบาลนครขอนแก่นก็ยังมีการใช้พริกสดในการทำอาหารปกติแต่เนื่องจากพริกที่มีราคาสูงขึ้นก็ได้มีการดัดแปลงใช้พริกแห้งมาใช้ในการประกอบอาหารโดยอาหารที่มีการใช้พริกเป็นส่วนประกอบนั้นทางร้านก็ไม่ได้มีการคิดราคาเพิ่มแต่อย่างใดสุดท้ายจึงขอวอนให้ทางรัฐบาลเร่งแก้ปัญหากรณีที่มีพริกราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
อืมมันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะลูกแต่มันแพงแพงมากเลยแพงตั้งนานแล้วนะ
อืม
อืมแพงแพงเป็นไม่ใช่จะสองเดือนแล้วเหรอที่มันมันแพงอ่ะไม่ลดลงเลยอืมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะลูกอยากให้ทางที่เขารัฐบาลอะไรช่วยช่วยช่วยหน่อยเพราะว่ามันก็แย่เหมือนกันเนาะเราขายอย่างนี้เนาะอืมบางคนก็เอาเผ็ดๆนะเราก็ไม่ได้ขึ้นราคาเราก็ขายเหมือนเดิมเนาะ
ดูจบแล้วหากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราอยากให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมกันสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิก YouTube matichon tv กันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon tv เป็นของทุกคนครับ